ถ้าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่โชคดีฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ ทุกคนคะคำว่าโชคดีไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเป็นคนที่จะต้องอาศัยโชคชะตาเพียงอย่างเดียว โชคดีสามารถเกิดได้จากตัวคุณเองเช่นเดียวกันค่ะ คุณสามารถทำให้ตัวเองโชคดีด้วยการที่เปิดรับในทุกโอกาส คือคุณต้อง say yes ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่ามีบ้านของนาย A กับบ้านของนาย B สองบ้านนี้หมู่บ้านนี้ฝนไม่เคยตกเลยค่ะ แต่ว่านาย A เตรียมพร้อมตัวเองอยู่เสมอ เตรียมตุ่มน้ำไว้ เตรียมอ่าง เตรียมภาชนะสำหรับที่จะใส่น้ำแล้วเปิดรอรับอยู่ตลอดเวลา ในขณะที่บ้านของนาย B ไม่ได้เตรียมอะไรไว้เลย ไม่ได้สนใจเลยว่าฝนจะตกหรือไม่ตกด้วยซ้ำแล้ววันหนึ่งที่ฝนตกลงมา คุณคิดว่าบ้านของใครคะที่จะได้รับน้ำฝนแบบเต็มที่ แน่นอนค่ะก็ต้องเป็นบ้านของ A อยู่แล้ว แสดงว่าความโชคดีที่เกิดขึ้น เพราะว่า A มีการเตรียมพร้อมที่จะรับโอกาสดีๆ นั้นอยู่ตลอดเวลาต่างหากล่ะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากจะโชคดี คุณก็จะต้องมีการเตรียมตัวของคุณเองให้เป็นคนที่พร้อมที่จะรับความโชคดีค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่มาเจอคลิปนี้ คุณคือคนโชคดี พิมพ์ไว้ใต้คลิปเลยว่า ฉันโชคดี ครูเก๋สเตชั่น สวัสดีค่ะ